อยู่กับพี่น้องค่ะ
ตอนนี้เพิ่นยังบ่ขึ้นป้ายพี่น้อง
ไหนกันมาบอก
ตอนนี้ยังไม่ขึ้นป้ายนะครับผมป้ายป้ายหน้างานยังบ่ขึ้นอยู่พี่น้อง ป้ายหน้างานยังไม่ติดนะครับผม สวัสดีค่ะน้องเบิร์ดปีนี้หมอลำเล่นดีทุกคนเลยลูกแสดงเก่งทุกคนเลยจ้าขอบพระคุณมากๆนะครับผมขอบพระคุณ ทุกกำลังใจจาก พี่พี่แม่ๆนะครับผมที่มอบให้ลูกๆหมอลำเสียงวิหงโนบสกรนะครับผม สวัสดีจ้าแม่จากลาดกระบังสวัสดีแม่ๆด้วยนะครับผมสวัสดีพี่น้องที่รับชมทางไก่ด้วยครับเด้อ แอดเมื่อวันที่สามสิบก็บ่เห็นขายบัตรเลยค่ะฝากหมดให้แล้วนะครับผม วันที่สามสิบเปิดขายบัตรแล้วนะครับผมจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับแม่แม่จ๋า หมุดที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับผมจะมีลิงก์ ซื้อบัตรวันที่สามสิบนะครับบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทแม่แม่จิ้มลิงก์เลยเด้อพี่น้องเด้อจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผม คืนนี้จะมีผู้ใจดีไลฟ์สดให้ชมไหมเนาะติดตามชมคลิปวิดีโอนะครับผมมือใดที่บ่มีไลฟ์สดครับฝากพี่น้องครับผม เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพลงหมอลำเสียงมีหูโนวสกรครับผมติดตามเพจต่างๆของศิลปินแดนเซอร์ด้วยนะครับผมเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวข่าวสารดีๆคลิปน่ารักๆด้วยนะครับผมขอบคุณหลายด้วยพี่น้องเด้อตอนนี้บรรยากาศด้านหน้าเวทีนะครับผมพี่น้องเขากำลังเริ่มทยอยเข้าสู่ บริเวณด้านเพื่อนพี่น้องครับผมคืนนี้มาเจอกันที่วัดโพธิ์เหนือศรีสวัสดิ์นะครับผมบ้านของตำบลหนองแวงอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อหายแล้วละบ่แอดหายไว้เด้ออัน ยังบ้านอยู่พี่น้อง เหลือไออยู่นะครับผมบ่สำบายเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยหลายครับผม เมื่อคืนนี่ให้พี่แซกนะครับผมพี่แซกเกรียงไกรนะครับผมลองเพลงซอยพี่น้องเบาเบอร์ลองบ่ไหวครับผม ทั้งไอพี่น้องนะครับผม ไม่เห็นพี่เบิร์ดนานเลย หายเลยอาอายุสามใช่ไหมครับเก่งใช่ครับผม พี่น้องผู้ใดที่ติดต่อมาหาบาวเบิร์ดทางเฟซส่วนตัวหรือว่าเพจบาวเบิร์ดนครินทร์นะครับผมบ่ได้ตอบแชทพี่น้องวางสองสามมือที่ผ่านมาขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยหลายครับผมเฟซบาวเบิร์ดผิวพี่น้องเฟซส่วนตัวแล้วก็เพจบาวเบิร์ดโดนระงับนะครับผมเพราะว่ามีมือดีนะครับผมอยากเข้ามาแฮกข้อมูลนะครับผมบัดที่นี่ก็เลยถึงระงับพี่น้องเกือบกู้ขึ้นเมื่อไหร่วันนี้กู้คืนได้แล้วนะครับผมขอขอบพระคุณหลายด้วยพี่น้องเด้อ หายไปไปจ้าขอบพระคุณพี่วรมนะจ้าสวัสดีลูกเบอร์สวัสดีแม่หน่อยด้วยนะคะผม ขายแล้วเขาไปรอแล้วใช่ครับผมสวัสดีพี่ลมด้วยนะจ๊ะ สวัสดีด้วยพี่น้องมื้อนี้เวทีเขามีจำกัดจักหน่อยพี่น้อง พี่น้องเบิ้งพี่น้อง ลำโพงฝั่งนี้เฮาข้าน เฮาค่าหลังคาเด้พี่น้อง ลำโพงฝั่งนี้ติดหลังคานะทุกคน ลำโพงฝั่งนี้เฮาติดหลังคาพี่น้องเบิ้ง ลำโพงฝั่งนี้ติดหลังคา ลำโพงฝั่งนู้นติดศาลาทุกคน ย่าหนูชอบอาอายมากวันนั้นเลยชวนไปดูขอบพระคุณมากๆนะครับผมฝากเอ็นดูฝากติดตามอีหลาหน่อยด้วยพี่น้องเด้อฝาก support ด้วยนะครับผมศิลปินดาวรุ่งนะครับผมอาอายสุกุณาพรพี่น้องครับผมเดี๋ยวพี่น้องถ่ายเบิ่งเด้ออีกสิบยี่สิบปีข้างหน้าพี่น้องนี่แหละดาวดวงใหม่นะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผมเพิ่นมีก่อนล่ำก่อนไม่พี่น้องเมื่อคืนนี้ผู้ใดได้เบิ่งได้ได้สดพี่น้องด้านหน้าเวทีเมื่อคืนอุดรหนองหานก่อนล่ำเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะก่อนล่ำอาอายสกุณาพรล่ำล่ำก่อนไม่พี่น้องม้วนม้วนพี่น้อง นะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ ไปไกลปันไดพี่น้องก็บ่ลืมความเสียบความนัวคือเก่าพี่น้องเด้อเจ้าบองตอนะครับผมบอลโนพศกรวันนี้ก็มาจำหน่ายด้วยนะครับผมแซ่บทุกคำจะไม่หยุดเจ้าบองตอกำลังต่างหากพี่น้องแล้วก็จะไปในส่วนของบูธผู้ให้การสนับสนุนหลักหมอลำเสียงวิหงนพศกรนะครับผมสบู่อาบน้ำฟอเล่คืนนี้มาพร้อมกับคิวลีนแจมพูกตะลังแคนะครับผมและกัสซิมีในส่วนของเครื่องดื่มชูกำลังโอทีเอเนจีริงนะครับผมขอละสิบบาทกามาคือเก่าคือเดิมนะพี่น้องเด้อเมื่อคืนบอสอายใส่ชุดสวยมากเมื่อคืนชุดใหม่ทุกคนเมื่อคืนชุดใหม่น้องอายสวยสวยพี่น้องวันที่วันที่แปดมีได้สวดบอกค้าวังหินพี่ไม้เดี๋ยวรอติดตามและตารางไลฟ์เดือนหน้านะครับผมชุดใหม่น้องสวยชุดใหม่สวยแห้งพี่น้องเมื่อคืนนี้ชุดใหม่สวยมากเลยนะครับผมขอบพระคุณพี่น้องหลายเด้อที่ support อีหลาน้อยเฮาพี่น้องครับผมขอบคุณหลายเด้อพี่น้องเด้อฝากเลี้ยงฝากเบิ่งแง่งลูกเต่าเฮาซอยกันเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ลูกๆศิลปินทีมงานหมอลำเสียงวิหงนพศกรทุกทุกชีวิตด้วยกันแล้วกันนะครับผมขอบพระคุณพี่น้องครับผมที่ support ซื้อบัตรจองตัวนะครับผมบ่ว่าจะเป็นไล่แรกไล่สองไล่สามจนมาถึงไล่ อี พี ที่ปัจจุบันพี่น้องก็ยัง support ที่เก่าคือเดิมฝากตอนเอาลูกเต่าเบิ้งแง่ลูกเต่าเป็นโดนพี่น้องเด้อ วันที่ยี่สิบเก้าแสดงอยู่ไหนคะอยู่ที่สุรินทร์ครับผมอยู่ที่สุรินทร์เด้อครับเด้อ อยู่สุรินทร์นะครับผมพื้นที่มันแคบนะลูกก็เลยช้าใช่ครับผม พื้นที่บริเวณวันนี้แคบมากครับแม่แม่ พื้นที่เขาแคบแห้งพี่น้องนี่อีแม่เขามานั่งถ่ายแล้วครับผม พี่น้องเขาก็มานั่งถ่ายแล้วครับผมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เช่นกันนะครับผมพี่น้องท่าบ้านก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยพี่น้องเด้อตอนนี้กำลังขึ้นจอขึ้นฉากนะครับผมเมื่อนี้ พื้นที่บริเวณติดตั้งเวทีเฮามีอุปสรรคเยอะนิดนึงนะครับผมตะบากะ จัดเต็มเมื่อก่อนพี่น้องครับผมบ่เป็นอุปสรรคต่อทีมงานพีพีทีมคอนวอยเฮาคอนวอยเซฟหกเก่งมากทุกคนบอกเลยว่าเก่งมากพื้นที่ไปจังไดก็ตามแต่พี่น้องตั้งห้านได้เทอเลยคือเก่าพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้นะครับผมขออนุญาต ลดเวทีลงย่อขนาดลงสักสองห้องนะครับแม่จ๋าเพื่อความที่ เวทีเฮาแคบอีหลีพี่น้องมื้อนี้พื้นที่บริเวณเฮาแคบอีหลีขออนุญาตลดเวทีลงสองห้องนะครับผมวันนี้ มวลมวลค่ะก่อนไม่เมียนครับผมเสียดายไม่ได้ถ่ายรูปกับไอว่าจะไปถ่ายหลังเวทีมาถ่ายได้นะครับผมบริเวณด้านหลังเวทีนะครับผมมาถ่ายได้พี่น้องเด้อจะได้จะถ่ายได้ช่วงอ่า ลงช่วงลงคอนเสิร์ตและก็ช่วงลำเรื่องนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูด้านบนเวที ด้านบนเวทีตอนนี้ก็ส่งกำลังใจให้พี่ๆทุกๆแผนกนะครับผมที่กำลังเตรียมความพร้อมเช็คความเรียบร้อยด้านบนเวทีนะครับผมนี่กำลังขึ้นฉากนะครับผมขึ้นฉากขึ้นจออยู่พี่น้อง นะครับผมสู้ๆเด้อครับผมชุดไม่มีที่แขวนแล้วพี่น้องขอบคุณหลายเด้อครับผมที่ support อีหลาน้อยเฮ้าครับผมขอบคุณหลายครับผม มวนมวนคักก่อนไม่มวนแห้งพี่น้องมาขึ้นนี่เพื่อล่ำก่อนไม่เด้อพี่น้องพี่น้องได้ไลฟ์สด มวนบนอครับผม นี่ด้านบนเวทีเรา พื้นที่บริเวณหน้าเวทีตอนนี้ยังมีพื้นที่พอว่างอยู่เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องบ้านขวาวครับพี่น้องหนองแวงพี่น้องรอยเอ็ดเมืองรอยเกินครับผมตอนนี้รีบเร่งเร็วไวเลยนะจ๊ะพื้นที่ด้านหน้าเวทียังมีพื้นที่พอว่างอยู่ครับให้พี่น้องได้ปูสาดปูเสือ ด้านหน้าเวทีเด้อพี่น้องเด้อมาก่อนนางหนามาซายืนเด้อพี่น้องเมื่อวานสะดวกมากครับบ้านซอยผาวขอบพระคุณมากๆครับผมงานฟรีหรือเก็บบัตรครับบ่าวเวิร์ดวันนี้เก็บบัตรครับผมแต่ว่ายังบ่ทันหัวเพิ่นเก็บบัตรจักบาทอยู่ครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันติดป้ายอยู่ครับผม ข้าเจ้ายังไม่ติดป้ายอยู่นะครับผมน่าจะเป็นอ่าบัตรการกุศลนะครับผมรวมทำบุญกับทางวัดวาอารามเนาะพี่น้องเนาะวันนี้เป็นวันวันกตัญญูนะครับผมวันกตัญญูบุรพาจารย์หลวงปู่ทองสุขสุวรรณโนนะครับผมพระครูสุวัฒน์โพธิคุณอดีตเจ้าอาวาสวัดโพธิ์เหนือศรีสวัสดิ์เด้อพี่น้องเด้อไลฟ์สดมีอีกทีวันที่สามสิบนะครับแม่แม่จ๋าไลฟ์สดมีอีกที่วันที่สามสิบเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมวันที่สามสิบเรามาเจอกันในไลฟ์นะครับผมมวนมากครับขอบคุณหลายครับผมตอนนี้กำลังขึ้นฉากพี่น้อง ตอนนี้ทีมฉากกำลังขึ้นฉากอยู่นะครับผม นี่บรรยากาศนะที่ตอนนี้รถแห่บ้านลงอยู่พี่น้องพี่น้องอยู่หน้ารถแห่หลายหลายนะครับผม อย่าเฝ้าเมาก่อนเด้อหมอลำลำสอดแจงมันนี่อีแม่ มันนี่หมอลำลำสอดแจงเด้อพี่น้องเด้ออย่าเฝ้านอกก่อนเด้อ ให้ได้ละให้ได้เตยให้ได้ฟังลำมวนน้ำกันก่อนเด้อพี่น้องตอนนี้พี่น้องเขาอยู่หน้ารถแห่บักลายหนึ่งครับผม ยังบ้านเขามาปูสัตว์ปูเสือนะครับผม ฝากถึงพี่น้องที่อยู่หน้ารถแห่นะครับเด้ออย่าเฝ้านอกก่อนครับผมหมอลำบ่ทันบ่ทันขึ้นเพลงโซ่อยู่เด้อ สนุกมากครับบ้านซอยพาวันที่สามสิบเอ็ดไลฟ์สดไหมคะไลฟ์วันที่สามสิบนะคะผมไลฟ์วันที่สามสิบนะครับผมเรามาเจอกันในไลฟ์อีกทีวันที่สามสิบเด้อพี่น้องนี่แม่แม่เฮานะครับผมมาแต่เฮ มาแต่เฮ พี่แม่จะเฝ้านอกเด้อหมอลำท่านลำอยู่ <laughs> อย่าเฝ้านอกเด้อ <laughs> อาอายมาแล้วครับอาอายมาแล้วครับ ครับผมสู้ๆครับขอบพระคุณมากๆครับผมขอบพระคุณมากๆครับผมนี่พี่น้อง บรรยากาศอะไรวันนี้น้องๆแดนเซอร์น่าจะได้ลงตรงนี้นะครับผม น่าจะได้ลงตรงนี้เพราะว่าเวทีเราปรับใหม่นะครับผมพื้นที่ห้องพื้นที่ห้องเอื้อมด้วยพี่น้องแดนเซอร์น่าจะได้ลงตรงนี้นะครับผมลงที่หน้าตู้นะครับผม เฮดเดเมิร์ดพี่น้องครับผม เก่งมากเลยพี่ๆทีมคอนวอยเรานะครับผมพี่ๆทีมเวทีทีมฉาก โอ้ผู้เบาผู้เบาผู้เบา ผู้เบาแม็ก เบิ้งแม่แม่เข้ามานั่งถามมองลองมาล่ำ <laughs> เวทีหน่อยจักหน่อยได้แม่มื้อนี้เพราะว่ามันตั้งยาวบ่ได้ครับมื้อนี้ เวที เวทีมันตัดลงสองห้องปกติมันสิยาวฮอดพุ่นได้แม่มันได้ตัดออก <laughs> ตั้งได้ <laughs> แดนเซอร์เต็มห้านเท่าเก่าครับมื้อนี้ แดนเซอร์เต็มห้านเท่าเก่าครับมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้ พื้นที่เขามีจำกัดเนาะแม่มื้อนี้เพิ่นขายบัตรจักบาทครับมื้อนี้ บัตรร้อยเดียว บัตรการกุศลหนึ่งร้อยบาทนะครับผมคืนนี้ยานุมาไหมลูกเดี๋ยวรอติดตามนะครับผมเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอติดตามนะครับผมรออยู่วันที่หกกุมภาพันธ์ครับลูกดีครับผมสวัสดีนะครับผม อีเมลเฮากะ อีเมลเฮากะเข้าใจหมอลำเด้อพี่น้องนะครับผมบาวเบิร์ดบอกว่าเวทีเขาถึกตัดบ่เป็นหยังดอกลูกว่าสั่นบ่เป็นหยังดอกลูกว่าสั่นนะครับผมพื้นที่เฮามันแคบเนาะพี่น้องเนาะจังได๋กระมวลซืนโฮเซลกันเข้าพี่น้องครับผมซอแจงเนาะพี่น้องเด้อถึงเวทีเราจะถูกตัดแต่ว่าการแสดงเราไม่ตัดนะจ๊ะเต็มรูปแบบเหมือนเดิมเต็มโชว์เต็มรูปแบบยิ่งใหญ่อลังการนะครับผมคอนเสิร์ตและเมื่อต่อกรตำนองขอนแก่นหมอลำเสียงของโรบสกรเรือดวงการเป็นที่หกในค่ำคืนนี้นะครับผมงานนำผลงานการแสดงสุดยิ่งใหญ่อลังการไปน้องเสิร์ฟไฟแสงสีเสียงพี่น้องก่อนลำมวนม้วนเตยมวนม้วนน้ำกันซอแจงได้พี่น้องเด้อคืนนี้จะมาเจอกันที่วัดโพเหนือศรีสวัสดิ์นะครับผมวัดโพเหนือศรีสวัสดิ์บ้านขอตำบลหนองแวงอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเมืองร้อยเกินนะพี่น้องเนาะวันกตัญญูบูรพาจารย์หลวงปู่ทองสุขสวนโนพระครูสวดโพธิคุณนะพี่น้องเนาะเจ้าวาดวัดนะพี่น้องเด้อคืนนี้บัตรหนึ่งร้อยบาทนะคะผมมือแรกนี่บัตรหนึ่งร้อยบาทนะพี่น้องเด้อคืนนี้บัตรหนึ่งร้อยบาทเรามาเจอกันนะครับผมเอาพี่น้องครับผมบัตรที่นี่ครับผมบาวเบิร์ดนักลินขออนุญาตอวยลงกันนะพี่น้องเนาะไปเตรียมเนื้อเตรียมตัวสกอนนะพี่น้องครับผมเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ไลน์หน้านะครับผมสำหรับไลน์นี้บาวเบิร์ดนักลินแอดมินหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ